เราอยู่กันที่งาน MotorExpo สองพันยี่สิบสาม นะคะ จากกระแสรถ อี วี จีนที่มาแรงมาก ๆ ในช่วงปีที่ผ่านมา วันนี้เราจะพามาดูกันค่ะว่ามีค่ายไหนบ้างที่มาเข้าร่วมงานในปีนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ บี วาย ดี ค่ายดังขวัญใจของคนไทยนะคะ มาพร้อมกับบูธขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มรถ อี วี จีน ใหญ่รองลงมาจะเป็นของค่าย จี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็ม จี และ Aion ค่ะ พามาดูรถ อี วี จีนรุ่นใหม่ในงานนี้ในส่วนของ จี ดับเบิลยู เอ็ม Ora ศูนย์เจ็ด มี สอง รุ่นด้วยกันค่ะ รุ่น Long Range นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งได้ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร รุ่น Performance จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งได้ที่ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ ค่ายใหม่เจ้าดังจากจีนอย่างฉางอานก็ได้เปิดตัวรถ สอง รุ่นด้วยกันนะคะ คือ Deepal แอล ศูนย์เจ็ด รถซีดานราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และ Deepal เอส ศูนย์เจ็ด รถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่ง ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ถัดมานะคะจะเป็น Aion Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท วิ่งได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่สนใจมาเข้าร่วมงาน MotorExpo ในปีนี้ สามารถมาเข้าร่วมงานได้ที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ไปจนถึง สิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ